เลขของพ่อใหญ่เชิญงวดนี้เนาะ เดี๋ยวไปตามเบิ่งกันเลยครับ นี่เลย ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันใหม่ครับ มื้อเลขใกล้สิออกนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 11 พฤศจิกา เลขใกล้สิออกแล้วครับ อีกบ่กี่มื้อครับ อีก 5 มื้อเลขก็ออกแล้ว พ่อใหญ่เชิญคิดว่าสิบ่ลงงวดนี้ เพราะว่าเลขของพ่อใหญ่เชิญนี่พลาดมาหลายงวดครับ พลาดมา 3 งวดครับ ก็เลยสิลงหรือบ่ลง ที่แรกก็ว่าสิบ่ลง พอดีว่าพี่น้อง FC ก็ได้บอกมาขอนะครับ อันสิบอกไปหลายคนหรือมันก็หลายคนอยู่ครับ ก็เลยตัดสินใจเอามาลงใหม่ครับ อันนี้ก็แล้วแต่พี่น้องสิติดตามบ่ติดตามเนาะครับเนาะ เพราะว่าเราก็บ่ฮู้คือกัน บางเที่ยเราบ่ลงขึ้นมา ถ้าเกิดมันออกขึ้นมาล่ะ ก็สิได้เสียโอกาสตรงนั้นครับพี่น้อง ก็เลยเอามาลงครับพี่น้อง เลขของพ่อใหญ่เชิญงวดนี้เนาะ เดี๋ยวไปตามเบิ่งกันเลยครับ พี่น้องจั่งใดก็ให้กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้นำเด้อครับ มาเบิ่งกันเลยนะครับ เลขของพ่อใหญ่เชิญพาลุยครับ งวดประจำวันที่ 16 เดือน 11 หรือเดือนพฤศจิกายน 2564 ครับพี่น้อง เลขวิ่งของพ่อใหญ่เชิญเนาะ งวดนี้มี 9 กับ 3 ครับพี่น้อง เลขวิ่งมี 9 กับ 3 เอามาจับคู่กันเลข 3 เลข 2 ตัวก่อนเนาะ เลข 2 ตัวมี 36 37 19 71 ครับพี่น้อง เลข 2 ตัว เลข 2 ตัวมีเน้นอยู่ที่ 39 ครับพี่น้อง เลขมี 39 ครับ เลขเน้น 39 เอามาจับคู่เลข 3 ตัวเนาะครับ เลข 3 ตัวมีอยู่ 3 หางครับพี่น้อง เลข 3 ตัวมี 903 574 573 ครับพี่น้อง เลขตัวเน้นเนาะ เลขตัวเน้นมี 903 กับ 574 ครับพี่น้อง มาทวนกันเนาะครับเนาะมาทวนกัน เลขของพ่อใหญ่เชิญพาลุยเนาะครับ งวดประจำวันที่16เดือน11 64ครับพี่น้อง เลข2ตัวมี39 37 19 71ครับ เน้น39ครับเอาเลข2เลข3ตัวเนาะเลข3ตัวมี9 0 3 5 7 4 5 7 3ครับ ตัวเน้นมี903กับ574ครับพี่น้อง แล้วก็แถมเนาะ มื้อนี้ก็สิบ่ งวดนี้สิบ่มีสรุปครับ สิบ่ลงสรุปเลย เอาแค่นี้ก็พอ เลข ของ พ่อใหญ่อิน ครับเลขของพ่อใหญ่อิน เลขพ่อใหญ่อินไปนั่งขอเลขอยู่ที่ปราสาทนะครับปราสาท ก็บ่ได้เอามาลงแล้วก็พ่อใหญ่เชิญก็บ่ได้ตามไป เฮ็ดคลิปนำนะครับเนาะ ก็อันนี้ก็ได้ไปสอบถามเบิ่งกับ อาจารย์อินหรือผู้ใหญ่อิน ครับ เลขของผู้ใหญ่อินเนาะเลข งวดประจำวันที่16เดือน11 64นะครับ เลขที่ได้มา247ครับเลข247เลข3ตัวเนาะ247เลข2ตัวมี0กับ7ครับพี่น้อง แค่2หางครับพี่น้อง เอาทวนกันครับ เลขของ อาจารย์อินหรือผู้ใหญ่อิน ครับ เลข3ตัวมี247กับเลข2ตัวมี07ครับพี่น้อง ก็ พอหอมปากหอมคอเนาะอย่าไปเล่นกันหลายครับ เอา แค่หอมปากหอมคอให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เชิญกับบ่มีหยังหลายครับงวดนี้ก็ ขอลงอยู่ แค่ตรงนี้ครับ ก็ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับร่ำรวยถูกหวยทุกคนทุกคนด้วยครับเด้อ พ้อกันใหม่ครับคลิปหน้า ครับหรือพ้อกันใหม่ หวยงวดหน้า ก็ขอจบแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
หาปากบ่ดี